พื้นที่ที่มีของเล่นต่างๆ มากมาย หนังสือหรืออุปกรณ์สร้างสรรค์งานศิลปะ แน่นอนว่าที่นี่น่าจะสร้างความสุขให้กับเด็กๆ มากเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Play Around Kids Cafe ริมถนนประชาอุทิศซอย ยี่สิบหก ที่นี่ครับเต็มไปด้วยของเล่นนอกจากทำให้เด็กๆ สนุกสนานแล้วก็ยังส่งเสริมพัฒนาการของเด็กๆ อีกด้วยครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ Play Around Kids Cafe กันครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่โอ๊ตแล้วผู้ก่อตั้ง Play Around Kids Cafe ครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นอยากถามพี่โอ๊ตคุยกับพี่โอ๊ตนิดนึงครับว่า Play Around Kids Cafe คืออะไรครับพี่โอ๊ต
Play Around Kids Cafe เนี่ยคือพื้นที่เล่นสำหรับเด็กๆ ที่จะมาเจอกันมาจอยกันมาเล่นกันในโซนบางมดทุ่งครุของเราเนี่ยค่ะ คือจริงๆแรกเริ่มทีเนี่ยโอ๊ตเป็นพนักงานบริษัทเอกชนทั่วไปนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจขายสินค้าออนไลน์ก็คู่กันไปด้วยของเล่นเด็ก ของเล่นสื่อเสริมพัฒนาการอะไรเงี้ยค่ะ แล้วจังหวะที่พอมีครอบครัวมีน้องเนี่ยก็ลาออกจากงานประจำมา แล้วก็มาดูแลลูกด้วยตัวเอง ก็มีการศึกษาข้อมูลเรื่องการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ก็เลยค่อนข้างจะอินกับเรื่องแนวแนวพัฒนาการเด็กทางนี้นะคะ ผ่านไปนานขึ้นเนี่ยเรามีความรู้สึกอยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างที่สามารถคู่ขนานไปกับการเลี้ยงลูกได้ เราก็เลยมองถึงธุรกิจตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็อยากเริ่มลองทำขึ้นมาค่ะ
แล้วทำไมต้องเป็น Play Around Kids Cafe
ตอนที่เรามีลูกเล็กเนี่ยเราเป็นแม่ full time ที่ส่งเสริมพัฒนาการลูกค่อนข้างเยอะ เราชอบพาลูกไปทำกิจกรรมนอกสถานที่ การจะทำกิจกรรมแต่ละครั้งอะค่ะเราต้องออกนอกพื้นที่โซนบ้านเราไปค่อนข้างไกล พอเราคิดจะทำขึ้นมาเนี่ยเราเลยมองว่าเอ๊ะในแถวบ้านเราเนี่ยก็ไม่มีนี่นาค่ะ ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าอืมก็คงจะดีถ้าเราได้ทำงานที่ดูแลลูกด้วยตอบโจทย์ให้กับคนในพื้นที่ที่คิดเหมือนเราได้ด้วย
แล้วการบริการที่นี่เป็นไงบ้างครับพี่โอ๊ตมันคล้ายกับเนอร์เซอรี่ไหมมันเรียกอย่างนั้นได้ไหม
จริงๆมันต่างค่ะ เพราะว่าในความหมายของคำว่า nursery เนี่ยหลักๆคือการรับเลี้ยงเด็กจะดูแลส่งเสริมพัฒนาการพื้นฐาน การลุกเดินนั่ง การคลาน การทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราจะเป็น playground ที่ชวนเด็กเล่น โดยการเล่นนั้นน่ะแฝงไปด้วยการกระตุ้นพัฒนาการ
ค่าบริการเป็นไงบ้างครับพี่โอ๊ตสมมติน่ามีน้องหนึ่งคนเข้ามาที่นี่ครับ
ถ้าเป็นน้องที่อายุไม่เกินสองขวบเนี่ยเราคิดค่าบริการที่ชั่วโมงละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ ถ้าเกิดสองขวบขึ้นไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
ต่อชั่วโมง
ใช่ค่ะต่อชั่วโมง
แต่ผู้ปกครองครับถ้าสมมติถ้าผู้ปกครองมาอยู่ด้วยกับน้องๆ
ก็จะเป็นค่าบริการครั้งละห้าสิบบาท
อ่าก็คือเหมาเลยทั้งวันสมมติถ้าผู้ปกค่รองเข้ามาอยู่ตรงนี้อ่าแต่ถ้าเกิดกรณีที่ผู้ปกครองไม่สะดวกอยู่อยากจะฝากน้องไว้
ใช ใช่ค่ะ ก็จะเป็นชั่วโมงละห้าสิบบาท
คิดเป็นชั่วโมง
ใช่ คิดเป็นชั่วโมง ในกรณีที่ผู้ปกครองฝากไว้แล้วไปทำธุระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะคิดเป็นชั่วโมงแทน
ซึ่งเราก็จะมีพี่เลี้ยงคอยประกบน้อง
ใช่ค่ะ ดูแลให้เป็นกรณีพิเศษ
อ๋อพี่โอ๊ตตั้งแต่เข้ามาเนี่ยผมเห็นของเล่นแบบมีหลากหลายประเภทมากเลยของเล่นต่างๆนี่มันต่างกันยังไงไหมพี่โอ๊ต
จริงๆแล้วหลักในการเลือกของเล่นเนี่ยก็คือ มี สองถึงสาม ข้อใหญ่ๆนะคะ ข้อแรกคือเป็นของเล่นที่เด็กส่วนใหญ่ชอบ เข้ามาเราต้องเห็นแล้วอยากเล่น อันดับที่สองคือเป็นของเล่นที่มีประโยชน์ส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆ อันดับที่สามก็คือเป็นของเล่นที่ปลอดภัย
ซึ่งอันเนี้ยคือพี่โอ๊ตเป็นคนเลือกเองทั้งหมด เรามีประสบการณ์ตรงนี้เนาะ
ใช่
แล้วก็คัดสรรด้วยตัวเองมาทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ตั้งแต่พี่โอ๊ตเปิดคาเฟ่มาเนาะประมาณสักสามเดือนใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มี feedback เกี่ยวกับน้องๆ หรือผู้ปกครองยังไงบ้างไหมครับกับที่นี่
feedback ค่อนข้างดีนะคะ ผู้ปกครองชอบ เพราะว่าเราตั้งใจทำ playground เนี่ยให้เป็น playground ที่มีความรู้สึกสบายๆ เหมือนเรามาเล่นที่บ้านเพื่อน พาเด็กๆมาคุยกันมาจอยกัน
เห็นว่าเราแบ่งเด็กเล็กกับเด็กโต ถ้าเกิดน้องเขาเข้ามาเราเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว แล้วการที่น้องเขาเข้ามาเล่นด้วยกันมาอยู่ด้วยกันอย่างนี้มีปัญหามี feedback ยังไงไหมฮะ
เด็กๆที่วัยต่างกันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยการที่เด็กวัยต่างกันมาเล่นเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์มากกว่า เด็กๆเนี่ยเขาจะได้พัฒนาการในด้านการเข้าสังคม รู้ว่าต้องเล่นกับพี่ยังไง เล่นกับน้องยังไง เล่นกับเพื่อนยังไง อันนี้น่าจะเป็นข้อดีมากกว่า เท่าที่เปิดมาก็มีหลายครั้งที่มีเด็กต่างวัยเข้ามา เราก็เห็นว่าไม่มีปัญหา พี่เลี้ยงเขาจะคอยประกบอยู่ตลอด
ที่นี่มีพี่เลี้ยงประมาณกี่คนครับพี่โอ๊ต
ที่นี่พี่เลี้ยงสองคนค่ะ
อืมเรามีเกณฑ์การคัดเลือกยังไงสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองบ้างครับ
หลักๆเลยเกณฑ์คัดเลือกพี่เลี้ยงก็คือหนึ่งพี่เลี้ยงต้องรักเด็ก เราต้องอยู่กับเด็กตลอดเวลา ซึ่งเด็กแต่ละคนก็จะมีลักษณะนิสัยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญเลยพี่เลี้ยงต้องรักเด็ก เขาจึงสามารถอยู่กับเด็กได้ take care ดูแลเล่นกับเด็กได้ตลอดเวลา อันนี้เป็นหัวใจสำคัญ อันดับที่สองเรามาก็คือเรื่องของความสุภาพ เราอยากให้ผู้ปกครองที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาแล้วรู้สึกอุ่นใจที่จะฝากน้องๆไว้กับเรา ฝากเล่นกับเราอะไรเงี้ยค่ะ feedback ที่มาค่อนข้าง happy นะคะ ที่พบว่าผู้ปกครองที่มาพาน้องๆมาซ้ำเนี่ย ลูกชายลูกสาวอยากให้พามาเล่นที่ Play Around อยากมาเล่นกับป้าโอ๊ต อยากมาเล่นกับป้านกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลยตีความได้ว่าน่าจะ happy กับการดูแลของเราพอสมควร
แน่นอนแน่นอนถ้าเกิดน้องๆเขาจำชื่อได้แปลว่าเขาต้องประทับใจอะไรหลายๆอย่างนะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคมาถึงที่นี่แล้วอยากให้พี่โอ๊ตลองพาผมไปลองไปดูดูกันนิดนึงว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับพี่โอ๊ต
ค่ะ ได้ค่ะ ยินดีมากค่ะเชิญค่ะ
ครับ ขอบคุณครับอยากให้พี่โอ๊ตพาเดินทัวร์นิดนึงเปรียบเสมือนผมเป็นลูกค้าเป็นผู้ปกครองกำลังจะพาน้องมา
ได้ ได้ค่ะ
<laughs> เชิญเลยครับพี่โอ๊ต
ค่ะตอนแรกก็ น้องๆก็จะเข้ามาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะตื่นตาตื่นใจกับสไลเดอร์ก่อนเป็นของเล่นที่เด็กๆทุกคนต้องชอบวัยไหนก็แล้วแต่ยังไงก็จะชอบนะคะ
ชอบ ครับ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบ้านบอลเป็นมุมบทบาทสมมุติที่เด็กก็ชอบเหมือนกันเด็กสาวๆน้องสาวๆจะชอบข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ครับ จะบอกสาวๆอย่างนี้ไม่ได้ตอนเด็กๆอ่ะผมก็ชอบ
เอาชอบเหมือนกันเหรอคะ
ผมเอากล่องกล่องทีวีกล่องตู้เย็นสมัยก่อน
เอามาทำ
มาทำเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเด็กๆทุกคนชอบ
เป็นมุมส่วนตัวเป็นความใฝ่ฝันทุกคนอยากมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะส่วนตรงนั้นก็จะเป็นของของงานศิลปะ
เออถูกต้องถูกต้องใช่
งานดี
อ่า
ไอ วายงานอะไรเงี้ยค่ะมุมนี้เด็กชอบมาก
อ่า
เขาก็จะคุยได้สานสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่กับพี่เลี้ยงมูเนี้ยสร้างเรื่องของจินตนาการได้ค่อนข้างเยอะส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของของเล่นสำหรับเด็กโตนิดนึงทำยังไงให้เป็นไปตามคำสั่งของโจทย์ตามเป้าหมายอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
เด็กๆก็จะใช้สมาธิอยู่กับมุมนี้ค่อนข้างนาน
แล้วมุมนั้นล่ะ
มุมนี้ก็ชอบเหมือนกันเด็กๆต้องไม่พลาดเลยก็คือบทบาทสมมติเหมือนกันค่ะ ขายของช้อปปิ้ง เตรียมผักเตรียมผลไม้ทำห้องครัวทำครัวทำอาหารกันนะคะ
ผมเห็นข้างในมีชุดด้วย
ใช
หมายถึงว่าให้น้องๆเขาสามารถแต่งตัว
่ ใช่ค่ะ วันนี้อยากเป็นตำรวจ
อ๋อ
วันนี้อยากเป็นทหาร อยากเป็นคุณครูเป็นพยาบาล จัดไปเลยตามจินตนาการ
ครับแล้วตรงนี้แหละครับข้างบนนี้ที่เป็นอะไรเป็นเหมือนเวิร์กช็อปเหรอหรือว่า
ตอนนี้เป็นมุมเป็นมุมใช่เป็นเวิร์กช็อปเป็นมินิเวิร์กช็อปก็คือเด็กๆสามารถมาทำกันได้ฟรีเลยไม่ไม่ได้คิดค่าใช้จ่าย
ครับ อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นงานระบายสี
อ่า
เด็กๆเขาก็จะชอบกันมาก็ต้องต้องแวะมุมนี้เหมือนกันอยากระบายสีอันนี้ค่ะ
อ่า
วันนี้อยากระบายไดโนเสาร์วันนี้อยากทำไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า โอ้น่ารักน่ารัก
ซึ่ง เด็กๆทุกคนเนี่ยมุมนี้สร้างสมาธิได้ค่อนข้างดีมาก คุณพ่อคุณแม่ก็จะบอกเลย
อืม
หนูมานี่แค่นั่งระบายสีก็หมดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว
<laughs>
<laughs> นี่ก็จะเป็นส่วนของน้องๆที่ชอบเลโก้นะคะ ก็จะมีเลโก้รถ มีเลโก้ต่างๆให้เล่นกัน ทุกคนจะต้องแวะมาเช็คอิน
ตลอดการเลโก้เนี่ยอยู่กับเด็กทุกยุคทุกสมัย
ใช่ เป็นของเล่นที่ดีที่ดีมากค่ะน้องสามารถรื้อได้ต่อเองได้
<laughs> ครับครับครับ
เพราะเลโก้เนี่ยมันต่อได้ตามจินตนาการอยู่แล้ว
แล้วเห็นว่าข้างบน
อ่า
มีห้องสมุดใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่บนห้องสมุด ห้องสมุดเนี่ยเกิดจากความตั้งใจ พี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือ พี่มองว่าการอ่านหนังสือเนี่ยเป็นเวลาคุณภาพที่คุณพ่อคุณแม่ได้ใช้กับลูก นอกจากห้องสมุดแล้วก็จะมีมุมของเลโก้ ก็จะเป็นเลโก้คลาสสิกที่อาจจะต้องเป็นเด็กโตนิดนึงประมาณห้าขวบขึ้นไปที่จะสามารถเล่นได้
อันนี้คืออะไรครับพี่โอ๊ตน้ำสีสี
อันนี้อันนี้เป็นหนึ่งในมินิเวิร์กช็อปที่เราทำนะคะ ที่นี่แหละจะมีเวิร์กช็อปให้เด็กทำอาทิตย์ละหนึ่งอย่าง อันนี้เป็นหนึ่งในเวิร์กช็อปแล้วคือเป็นเขาเรียกว่า sensory bottle ก็คือเด็กๆเนี่ยเขาจะเติมน้ำเข้าไปแล้วก็ใส่อุปกรณ์พวกนี้เข้าไป แล้วแต่จินตนาการของแต่ละคน มีเม็ด bead มีเม็ดโฟม มีอุปกรณ์อะไรแล้วแต่ที่เขาอยากได้ พัฒนาการเขาคือการหยิบจับสิ่งของใส่ขวด ซึ่งเป็นขวดปากแคบ
อืมอืม
อ่าต้องมีการกะระยะสายตา มีการกะระยะมือ จินตนาการว่าเราอยากจะใส่อะไรลงไปในนั้น
อืม
เมื่อผลงานเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้ตามมาเขาได้ความภาคภูมิใจตัวเองที่เขาสามารถทำชิ้นงานขึ้นมาได้ อันนี้เป็นจุดที่ความสำคัญของการทำเวิร์กช็อป
แล้วแปลว่าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเวิร์กช็อปก็จะเวียนกันไปไม่ซ้ำกัน
ใช่ ใช่
อ๋อแต่เรา
เราก็จะมีโปรโมททางหน้าเพจว่าสัปดาห์นี้เราจะทำอะไรกันอ่าบ้านไหนสนใจ
อ่า
cooking week นี้มี cooking นะ บ้านไหนสนใจงานศิลปะอ่า week นี้มีงานศิลปะอ่าแล้วก็จะเวียนไปสี่สี่ห้าอย่างแล้วแต่
อืม เมื่อกี้ตอนเข้ามาด้านหน้าเห็นว่ามีบ่อทรายด้วย
ใช่บ่อทรายเนี่ยเป็นกิจกรรมที่อยากให้ทุกคนเล่น เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าพัฒนาสมองปลายเปิด อยากจะสร้างเป็นอะไร อยากจะเล่นแบบไหน เขาดีไซน์การเล่นได้ตัวเอง แล้วเด็กๆเนี่ยจะสามารถอยู่กับบ่อทรายได้นานมาก ถ้าคุณพ่อคุณแม่ลองมาสังเกต
แล้วอย่างนี้แปลว่าสมมติถ้าถ้าน้องมาเล่นแล้วแบบตัวเลอะอะไรยังไงเรา
แล้ว เราจะไม่ต้องกังวลเรื่องการเลอะ ยิ่งเลอะยิ่งสร้างประสบการณ์ใช่
อ่าอ่า
เราไม่ห่วงด้วยว่าเด็กๆจะเลอะแล้วเดินเข้ามาทำให้ playground ของเราเลอะ เรายินดีตามเช็ดตามเก็บ
อืม
เรามีห้องน้ำมีชุดเปลี่ยน คือเรา support ทุกอย่างให้เด็กได้เล่นในอย่างที่เขาอยากเล่น
ด้านหลังเห็นว่ามีอะไรบ้างนะพี่โอ๊ต
อ๋อ ด้านหลังเนี่ยเราออกแบบให้เป็นในส่วนของการพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ เราเห็นว่าจะมีแป้นบาสมีโกลฟุตบอล แล้วก็มีห่วงกระโดดให้เด็กเล่น เด็กบางคนที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ยังไม่แข็งแรง ทรงตัวไม่ดี สามารถเล่นด้านหลังได้ นอกจากว่าพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วเนี่ย เด็กก็จะได้ออกกำลังกายไปได้ด้วย แล้วก็จะมีตัว water station ก็คือเป็นเหมือนในเคสของการเล่นทราย การคิดการกะระยะสายตา เพราะว่าเราต้องมีการเทน้ำลงกลวย กลวยเล็กกลวยใหญ่ เทตรงไหนน้ำออกตรงไหนอะไรเงี้ย อันนี้ประโยชน์ของ water station ด้านหลัง
โอ้โห ครบจริง ๆ มีทั้งของเล่น มีทั้งขนม มีทั้งเสริมสร้างศักยภาพให้น้องๆ มากมายเลย นอกจากตรงนี้แล้วพี่โอ๊ตมี plan ในอนาคตยังไงบ้างครับกับ Play Around Kids
จริงๆ แล้ว plan นั้นก็มีอยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือเราอยากให้เป็นพื้นที่สำหรับเด็กวัยอื่นด้วย ที่อายุเยอะกว่า เจ็ด ขวบ แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าน้องๆ คนอื่นก็ได้ เรามี plan ว่าจะทำเวิร์กช็อปนะคะที่ด้านบนก็คือเป็นเวิร์กช็อปที่ตอบโจทย์กับคนทุกเพศทุกวัยที่อยากมีกิจกรรมงานอดิเรกทำก็ถ้าสนใจก็สามารถติดตามที่หน้าเพจได้ แล้วก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆ
ครับโอเคสุดท้ายพี่โอ๊ตอยากให้พี่โอ๊ตฝากถึง Play Around Kids นิดนึงครับว่าเรามีช่องทางการติดต่อหรือว่าเรามีการโปรโมทประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างครับพี่โอ๊ต
โอเคสำหรับ Play Around Kids Cafe นะคะ อันดับแรกเลยต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่เคยมาที่นี่นะคะ เราเพิ่งเปิดมาได้ สาม เดือนแต่ว่าผลตอบรับค่อนข้างดีมากเลย แล้วก็น้องๆก็ชอบมากสำหรับผู้ปกครองที่สนใจนะคะ เล็งๆอยู่แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มา ก็โอ๊ตอยากให้ลองลองมาดูกันก่อนนะคะ น้องๆจะชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองแวะมาทักทายกันก่อนได้ อยากทำให้เป็นพื้นที่ที่เหมือนเพื่อนบ้านมาเยี่ยมบ้าน เรามาเล่นด้วยกัน ลูกเรามาจอยกัน แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน ก็สามารถติดตาม Play Around Kids Cafe นะคะ ได้ที่เพจ Facebook นะคะ Play Around Kids Cafe ได้เลยนะคะ เราจะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ เวิร์กช็อปต่างๆ ที่จะมีในแต่ละสัปดาห์ที่เพจค่ะ
แล้วคนที่เขาอยากมาที่นี่
ค่ะ
เส้นทางการเดินทางยังไงบ้างครับ แล้วที่จอดรถมียังไงบ้างครับพี่โอ๊ต
ง่ายๆเลยค่ะ ร้านเรา Play Around Kids Cafe นะคะ ลูกค้าปักหมุดที่ประชาอุทิศซอย ยี่สิบหก ได้เลย จะเป็นห้องสีครีมนะคะ น่ารักอยู่ที่ประชาอุทิศ ยี่สิบหก แล้วก็ท่านที่นำรถมาเองก็สามารถเข้าซอยประชาอุทิศ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็จอดรถด้านหลังอาคารได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนเลยครับพี่โอ๊ตก็ขอขอบคุณพี่โอ๊ตมากนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับ Play Around Kids Cafe ด้วย แล้วก็ใครที่สนใจเนาะอยากจะเชิญชวนมากันที่นี่มากันเยอะๆนะครับ ลองมาดูเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก ก็เป็นเหมือนครอบครัวดูแลเนาะดูแลกัน แล้วก็มาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามกันที่เพจพี่โอ๊ตแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามทั้งเพจเราและเพจพี่โอ๊ตด้วยนะครับ
ใช่
ก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้กำลังใจพวกเราง่ายๆครับฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราทุกช่องทางด้วยนะครับกับบางมด Style ครับ